ซิมเน็ตเกินร้อย my by nt ช่วงหัวค่ำเน็ตกากจริงไหม ไปดู สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง MonoManz ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมผมจะมาลองรีวิวไอ้เจ้าซิมเทพ NT ว่าเจ้าซิมเน็ตเกินร้อย my by nt ตัวนี้ดูกันนะผมว่าหลายคนครับเขาบ่นเข้ามามากๆเลยนะผมว่าเอ้ยช่วงหัวค่ำประมาณสักช่วงสักหนึ่งถึงสามทุ่มไอ้ช่วงนี้ครับเน็ตมันเน่าเน่าซึ่งอันเนี้ยครับเพื่อนๆเห็นว่าเอ่ยไอ้ซิมตัวเนี้ยความเร็วเน็ตสูงสุดมันได้ที่ สามสิบ เมกะบิต per second สำหรับความเร็วที่ผมใช้ปกติอยู่ที่บ้านนะผมเอามารีวิวที่บ้าน ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ประมาณ สิบกว่าเมกครับ สิบถึงยี่สิบ เมก แต่ว่าถ้าไปลองที่ทำงานส่วนมากมันจะได้ สิบห้า เมกบวกๆ เดี๋ยวตอนนี้ครับผมเวลาเกือบๆสองทุ่มแล้ว เดี๋ยวผมลองมารีวิวกันนะผมว่าเน็ตมันกากจริงไหมนั่นเองนะครับเอาละครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเวลาก่อนนะผม อันนี้คือเวลาตามจริงครับผม เดี๋ยวผมก็จะกดเข้าไปดูทดสอบความเร็วกับ fast dot com นะครับผม เน็ตกากจริงไหมมาดูกันนะผมนี่ ให้ดูกันสดๆเลยนะผมนี่ ความเร็วเน็ตอยู่ที่สองเมกกว่าๆครับผม เดี๋ยวดูความเร็วอัพโหลดมั่ง เห็นปะครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้มาดูกันชัดๆนะผมว่ากากจริงไหมครับผมเจ้าตัวนี้นะ นี่เจ้าตัวนี้กากจริงไหม เดี๋ยวมาดูกัน เออ เดี๋ยวมาดูกันนะ ความเร็วในการดาวน์โหลดต่อไปครับว่าตอนนี้กากจริงครับ เหลือแค่สองเมกกว่าๆเอง ส่วนความเร็วในการอัพโหลดอยู่ที่ สิบสอง เมกนะครับผม เออ ความเร็วในการอัพโหลดยังดีอยู่ครับผม แต่ความเร็วในการดาวน์โหลดที่กากลงไปมากๆเลยนะผม แล้วหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่ ผมซื้อเน็ต สามสิบ เมกมา เน็ตมันเหลือ สอง เมกกว่าๆดู YouTube ลื่นไหม เดี๋ยวมาดูกัน เอาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทดสอบความคมชัดกันนะผมว่าไอ้เจ้าเน็ต สองสาม เมกเนี่ยมันดูได้ความชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวดูคลิปของผมก่อนนะผม อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะ ปึ๊บ เพื่อนๆเห็นว่าเอ่ยตอนนี้ความชัดมันจะอยู่ที่แค่ สองร้อยสี่สิบ พี เท่านั้นเองครับผม เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มไปครับผมดูซิว่ามันจะดูได้หรือเปล่าหรือว่ามันกระตุกนะครับผม ผมขอเพิ่มเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี ก่อนนะผม ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ พี ก็ยังเล่นได้ลื่นๆอยู่นะครับผม ไม่รู้เพื่อนๆเห็นปะนะ อ่ะเดี๋ยวเอาหน้าแนบแก้มมันจะได้ไม่เซ็นเซอร์ครับผม ตอนนี้ที่ความละเอียด สี่ร้อยแปดสิบ พี ก็ยังดูได้อยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปมากสุดเลยนะผม เดี๋ยวผมจะลองเริ่มไปเพิ่มไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ ดูครับผม เพิ่มไปที่ หนึ่งพันแปดสิบ นี่เล่นไม่ได้แล้วนะผมเห็นปะ เฮ้ย หนึ่งพันแปดสิบ ก็ยังพอเล่นได้อยู่อะผมสงสัยความเร็วเน็ตมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เออเดี๋ยวมาดูกันเฮ้ยมันก็ยังเล่นได้อยู่นะเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยปะ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ยังเล่นได้อยู่นะเว้ยเฮ้ย มันเรื่องมหัศจรรย์ยังไงวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบความเร็วใหม่ดูผมว่าอ้าวพูดไม่ให้ใครคำเห็นว่าผมความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมเอาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาสรุปซิมเทพซิมเน็ตเกินร้อย my by nt กันนะสรุปแล้วว่าช่วงหัวค่ำครับเน็ตกากลงจริงครับผมเออดังนั้นถ้าใครซื้อไอ้เจ้าตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มันใช้ไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะผมเออซื้อซื้อมามันไม่ได้สามสิบเมกตามที่ออกโฆษณามันก็มีซิมเทพตัวใหม่ของ my by nt ครับที่ให้ความเร็วมาอยู่ที่สิบ เมกะบิต per second ตามนี้เลยครับผมปิ้งอ่ะโอเคเพื่อนๆก็อาจจะซื้อตัวนี้มาใช้ดีกว่านะผมเพราะว่าราคามันถูกกว่ากันตั้ง สี่ห้าร้อย เลยทีเดียวแล้วที่สำคัญครับถ้าเน็ตมาเล่นได้ไม่ถึงเราก็ซื้อตัวถูกกว่าดีกว่าใช่ไหมครับผมเราจะซื้อตัวแพงแบบนี้มาไหมถ้าใครสนใจเจ้าซิมเทพสิบเมกะบิต per second ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะผมเออส่วนว่าใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแต่สำหรับของผมแล้วเน็ตกากลงจริงนะครับสวัสดีครับ